โอ๊ย อะไรอะพี่แป๊ะ
พ่อ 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 หนูกลัว
ไอ้แป๊ะมึงเอาลูกกูคืนมามึงทำลูกกูทำไมไอ้แป๊ะมึงเอาลูกกูคืนมามึงทำลูกกูทำไมไอ้แป๊ะ
กูบอกให้เอาออกตั้งแต่แรกทำไมมึงไม่เอาออกฮะ มึงอย่าหวังว่ามึงจะได้เงินจากกูสักบาท
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ นี่มันลูกพี่นะ
กูไม่รับ
ถ้าพี่ไม่รับผิดชอบอ่ะ เป็นไปได้ไหม ว่าพี่จะช่วยเซ็นรับรองบุตรอ่ะ
ไม่ ต่อไปนี้เนี่ยอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก แล้วก็อย่าคิดที่จะมายุ่งกับครอบครัวฉันเด็ดขาด
ที่ผ่านมา ฉันรักพี่มาตลอด ไม่เคยคิดจะโกรธจะแค้นพี่เลย แต่พี่เชื่อเถอะ ว่าเวรกรรมอ่ะมันมีอยู่จริง
ก็ไอเด็กนี่ไงเวรกรรม
ลูก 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 กูขอสาปแช่ง ให้ชีวิตมึงชิบหาย เหมือนไฟนรก ให้มึงเจ็บ เจ็บกว่ากูเป็นร้อยเท่าพันเท่า
พี่แป๊ะ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ พี่รู้จักผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า
จะไปรู้จักได้ยังไงก็แค่คนบ้าอย่าไปสนใจเลย
แต่ ผู้หญิงคนนั้นเหมือนรู้จักพี่เลยนะ
บอกไม่รู้จักก็ไม่รู้จักสิ เชื่อใจกันมั่ง
ขอโทษค่ะงั้น เดี๋ยวเอไปเอาน้ำให้กินนะ
เดี๋ยวหนูขอไปดูหนังกับเพื่อนนะพ่อ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้พ่อไปส่งไหม
ไม่ต้องหรอกเพื่อนผู้หญิงนี่แหละเดี๋ยวหนูจะไปรอหน้าปากซอยเพื่อนหนูใกล้ถึงแล้ว
อย่ากลับดึกก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะพ่อ
อีสิง
<laughs>
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่ายุ่งกับครอบครัวกู มึงจะไปไหน เธอ นี่เลย
พี่แป๊ะ
เอ๊ะตกใจหมด
ไปไหนมา
พอดีมีงานด่วนอะ
ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นไง
ก็บอกไม่รู้จักไง อย่าหาเรื่องทะเลาะได้ไหมเหนื่อย
ตอแหล เดี๋ยวพี่ได้เหนื่อยมากกว่านี้แน่ ตอนนี้พี่ดังแล้วนะ ออกข่าวทุกช่องเลย พี่แม่งโคตรแย่ ทำผู้หญิงท้องแล้วก็ไม่รัก แล้วจะไปซ้อมเขาปางตายอีก
เอ๊ะใจเย็นๆนะ ที่พี่ทำเนี่ยเพื่อครอบครัวเรานะพี่เลือกครอบครัวเรา
พี่แม่งหน้าตัวเมียมากเลย ฉันจะหย่ากับพี่
แต่อีนั่นอะมันท้องกับใครไม่รู้แล้วมันใส่ร้ายพี่ ครับหัวหน้า
คุณแป๊ะ คุณโดนไล่ออก
หัวหน้าครับหัวหน้า โถ่ย ซิน
ดาว ดาว ทำไมเป็นแบบนี้อะลูก ใครทำอะไรหนู
หนูโดน ไอ้พวกขี้ยามันทำหนูอะแม่ มันขืนใจหนูอะ
ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกสาวฉันด้วย
ไม่มีใครสมควรเจอเรื่องแบบนี้หรอก เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ก็เพราะพี่
ดาว ดาว หนูไม่ออกห้องมาหลายวันแล้วนะลูก กินขนมไหมพ่อซื้อมาฝาก ดาว
หลบ ดาว ดาวลูก ดาวลูกทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้ดาว ดาวฟื้นสิลูกดาว ทำแบบนี้ทำไมลูกทำแบบนี้ทำไม เพราะพี่คนเดียว ชีวิตพวกเราพัง ก็เพราะพี่คนเดียวเพราะพี่คนเดียว
พ่อขอโทษ